โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ในจังหวัดหนองบัวลำภู เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายแบบสหศึกษา และเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ในจังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู มีห้องเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ห้องเรียน บุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยสิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ท่านดอกเตอร์ธาราพิลาแสง และท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่กลุ่มงานดังนี้ นายทิวากรมาเป้า รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบริหารทั่วไป นางสุพิญญาวงหาจักร รองผู้อำนวยการกลุ่มงานงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารวิชาการ ว่าที่ร้อยตรีนพดลศรีแก้ว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ สนองนโยบายพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข เพื่อเดินทางยกระดับคุณภาพการศึกษาไปด้วยกัน ซึ่งการเรียนการสอนจำเป็นที่จะต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้น จะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น เรียนรู้ที่ดีและมีความสุข การเรียนรู้ไม่ได้หมายถึงการเรียนรู้ที่ผ่านการทดสอบเท่านั้น แต่เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสู่อนาคตที่มีความสำเร็จและเติบโตไปทุกด้านของชีวิต เมื่อนักเรียนมีความสุขในการเรียน มันไม่ได้เพียงแต่ส่งผลให้คะแนนดี แต่ยังสร้างพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ความกระตือรือร้น และความกรุณา การเตรียมตัวในการเรียนรู้ต้องเริ่มต้นจากการมีจินตนาการในการเรียนรู้ นักเรียนควรมองหาความน่าสนใจในทุกบทเรียน และพยายามเชื่อมโยงความรู้กับประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน การทำในลักษณะนี้ทำให้การเรียนเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ไม่เพียงแต่ตามหลักสูตร แต่ยังเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ การจัดการเวลาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ที่มีความสุข การวางแผนกิจกรรมและการตั้งเป้าหมายช่วยให้นักเรียนมีการจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การให้เวลาสำหรับการพักผ่อนและการทำกิจกรรมสนุกๆ จะช่วยให้มีความสุขในการเรียนรู้ การทำทุกอย่างให้สมดุลจะช่วยให้นักเรียนรับมือกับความท้าทายของการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข การสร้างชุดทักษะที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการศึกษา แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาส่วนตัว ทักษะในการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการแก้ไขปัญหา เป็นเพียงต้นแบบของทักษะที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้การสร้างสัมพันธภาพทางการเรียนรู้หลังจากการเรียนคลาสอาจทำให้นักเรียนมีความสุขมากขึ้น การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อน การทบทวนเนื้อหา การทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสนุก สรุป การเรียนรู้ที่ดีและมีความสุข เป็นผลมาจากการที่มีทัศนคติที่เปิดโลก การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง และการสร้างสัมพันธภาพในการเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเริ่มต้นด้วยทัศนคติที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความสุขการเรียนรู้จะกลายเป็นที่สนุก มีความหมาย และเต็มไปด้วยความสำเร็จ ขอบคุณครับ